สมุนไพรแม่ขันเงินนี่ ช่ำชองมากๆเลย คนหลายก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นต้นอะไร ไม่รู้ว่าเขากินได้ด้วยซ้ำ นี่ครับ ใบเล็กๆเรียวๆแบบนี้ ได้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 คุณพ่ออยู่เป็นเพื่อนก็ได้ เออ หนูไม่ห่วงหรอกเนาะ พ่ออยู่เป็นเพื่อนก็ได้นี่ กลัวคุณพ่อหนีไปด้วยนะ ดึงแขนคุณพ่อเอาไว้แล้วก็คุณพ่อนั่งลงเขาก็ปล่อย แล้วก็มายืนคล่อม โอ้กรอบด้วย อืม มีความสุขใช่ไหม มีพ่ออยู่ข้างๆกลัวเหรอ อยู่อยู่หลังเมน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อย โอ้ยได้ยินเสียงพ่อแล้วก็รีบออกมาเลยนะแม่คุณ เป็นอะไร เป็นยังไงมั่ง หืม เป็นยังไงมั่งครับ หืม เป็นจังใด แม่ขัน กินต้นอะไรเนี่ย กินเป็นอยู่บ่ เอา ต้นอีหยังเนี่ย คือหูกิน เออ เอา ต้นอะไรมากินแบบนี้นี่ แม่ขัน ขันเงิน ต้นอะไรนั่นน่ะ โอ้ คนหลายผูกทุกทีไม่เห็นกินเลยนี่ คุณพ่อทำไมไม่เคยเห็นหนูกินสักทีเลยเนี่ยฮะ แต่มาวันนี้ทำไมกินเลย มันเป็นต้นอะไร มีใครรู้บ้างเอ่ย เนี่ยเขาเรียกต้นอะไรแต่แต่ตอนนี้มันไม่มีใบนะ ใบน่าจะร่วงหมดแล้วนะครับ อืม เอ๊ะ สมุนไพรแม่ขันเงินนี่ ช่ำชองมากๆเลย คนหลายก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นต้นอะไร ไม่รู้ว่าเขากินได้ด้วยซ้ำ ควานหลายเอามาผูกให้ควานลิงเอามาผูกนั้นก็จะเป็น อ่าเถาวัลย์นะครับ คันภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นว่าเครือจานนะครับ พูนอยู่ทางในป่านะครับ แต่แปลก ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมากินไอ้ต้นแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูหน่อย สมุนไพรชนิดนี้ มัน เขาเรียกต้นอะไร นี่จะเป็นใบเล็กๆเรียวๆนะครับแม่ๆนี่ครับ ใบเล็กๆเรียวๆแบบนี้ แต่มีเยอะนะครับ อยู่ในป่านี้มีเยอะ วันนี้ก็มาพักอยู่ ตอนกลางวันนะครับ มาพักอยู่ที่ บ้านญาตินะครับ พักอยู่บ้านญาติ น้ำที่นี่ก็ไม่มีครับ เราต้องเดินลงไป ประมาณสักร้อยเมตรได้ ประมาณนั้นครับ แล้วก็ไปกินน้ำที่นู่น อาบที่นู่นนะครับ แม่ขัน พ่อควานแม่ควานก็จะต้องกลับไปใช้น้ำที่นู่นเหมือนกันนะครับ อิ่มแล้วบ่ ดูพุงสิคะ อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ไม่ค่อยได้กินเลย แม่ขันเอ่ย ครับ เราถึงเลือกที่เป็นป่า เป็นป่าสมุนไพรให้แม่ขันได้กินตอนกลางวันด้วย ในหมู่บ้านนี่ โอ้ย วันนี้แย่อีกแล้วครับ เมื่อวานว่าแย่แล้ว วันนี้ก็ยิ่งสุดๆไปอีก อ่ะ ไม่เป็นไรขอให้แม่ขันได้อิ่มก็พอ เรามี สมุนไพรในป่าให้แม่ขันได้กิน ครับ เดี๋ยวควานหลายพาไปดูนะครับว่า มันจะเป็นแบบไหนบ้าง นี่ครับ คือควานหลายต้องก็ ปลูกต้นนี้เพื่อจะให้เขากินเถาวัลย์นี้นะครับ นี่ครับ <coughs> นี่นะครับที่แม่ขันกินนะ เขาจะฉีก เถาวัลย์ฉีกเครือกินนะครับ นี่คือ เขาเรียก ถ้าอีสานนะครับ บ้านควานหลายเรียก เขี้ยจานเนาะใบมันจะเหมือน ต้นทองกวาวมาก นะครับ แล้วแม่ขันเขาก็จะฉีกกินแล้วก็ดึงรากกินด้วยนะครับ นี่คือลำต้นใหญ่ๆนะฮะ อยู่ฝั่งนู้น ครับ เมื่อตะกี้นี้แม่ขันก็ กินหญ้าอะไรไม่ทราบนะ เป็นต้นอะไรไม่ทราบต้นเล็กๆนะครับ ต้นอะไรก็กินได้นะแม่ขัน ขอให้เป็นสมุนไพรที่รักษา เนาะจะได้แข็งแรงนี่ ขอให้เป็นสมุนไพรที่ไม่อันตรายนะครับ มาอะไรเนี่ยมาอซ้อชอล้อคุณพ่อทำไมเนี่ยหึ หึ ทำไมเอ่ย เดี๋ยวคุณลูกก็จะไปแล้วเนอะ หึ ตะวันก็จะกลับแล้ว วันพรุ่งนี้ เขาก็จะเดินทางนะ อืม อยู่กับพ่อนี่แหละเนาะไม่ต้องห่วงเขานะ เนาะ อ่าทำใจได้แล้วแม่ขันของเรา หืม ทำไม อ๋ออยากให้พ่ออยู่เป็นเพื่อนบอก อืม ได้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 คุณพ่ออยู่เป็นเพื่อนก็ได้ เออ หนูไม่ห่วงหรอกเนาะ พ่ออยู่เป็นเพื่อนก็ได้นี่ กลัวคุณพ่อหนีไปด้วยนะ ดึงแขนคุณพ่อเอาไว้แล้วก็คุณพ่อนั่งลงเขาก็ปล่อย แล้วก็มายืนคล่อม นี่ครับเขามายืนคล่อมคนหลายไว้ ไม่เป็นไรคุณลูกเอ้ย เดี๋ยวถ้าบุญญาวาสนาเรามี เราก็ได้เจอกันอีกเนาะ เด้อเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอีกเนาะ แม่คุณ เอาลูกเป็นของตัวเองเนี่ยถึงจะได้ไม่ลำบาก ถึงจะได้ไม่ต้องเสียใจ นะครับ อย่าร้องไห้กับเขาเด้อ ทำไมยืนฟังเงียบเลยอ่ะ ทำไมยืนฟังแล้วเงียบเลยอ่ะหลับตาด้วย อืม โอ้ให้คุณพ่อปลอบใจด้วยอ่ะเกาให้เกาให้ อ่ะเกาให้เกาให้เกาให้ ไม่ได้ เช็คฟันบ่ให้เช็คฟันบ่ให้เช็คฟันบ่ อือหือให้เช็คฟันด้วย โอ้โหฟันทำไมไม่ ฟันไม่แปรงอ่ะแม่ขันฟันไม่แปรงอ่ะ ไม่แปรงฟันอ่ะ เออใช้ยาสีฟันอะไรทุกวันนี้ <laughs> ทำไมทำไมฟันไม่ขาวเลยใช้ยาสีฟันอะไรนี่ ฮะ โอ้ยดีใจแล้วนี่ ได้เล่นกับพ่อนี่สนุกนะนี่สนุกไหมนี่ อืมอือหือ สนุกมากไหม นี่ครับโอ้โอ้โอ้นี่เหรอกินตัวนี้บ่ อ่ะ งัดขึ้นมาเออเนี่ยเออเนี่ยงัดขึ้นมา งัดขึ้นมาเร็ว เอากินวะ หึ ยิ่งใกล้ถึงวันยิ่งถึงวันแล้ว ยิ่งมาอ้อนพ่อใหญ่เลยนะเนี่ย โอ้ อยากให้พ่อมายืนกินด้วยยืนเป็นเพื่อนด้วย โอ้มันแล้วมันกินอร่อยใช่ไหม ได้ได้คุณพ่อไม่ทิ้งหนูหรอก เออไม่เหมือนน้องตะวันหรอกเนาะ <laughs> คุณพ่อไม่เคยทิ้งหนูอยู่แล้วอืมกินได้เลยตามสบายเลยถ้ามันอร่อย เดี๋ยวคุณพ่อยืนเป็นเพื่อนก็ได้ อือหือเดี๋ยวครับนี่เป็นเถาวัลย์นะฮะ เครือจานคือวานนั่นแหละ ไม่รู้ว่า เขาเรียก ทาง ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรเนาะ เขาก็กินดีนะ นี่ครับ กินดีมาก รอยเขาลื้อกินนี่โอ้โห ดึงลงมากินนี่ นี่ครับเขาบอกว่าผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่ามันเป็นยาแล้วก็ไม่รู้ว่ายาอะไรนะแต่ว่าทำให้ช้างของเราเนี่ย กินแล้วผิวพรรณดีด้วย อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีด้วยครับ ดูครับปอกเปลือกออกครับ ปอกเปลือกออก นี่ กินไส้ในหรือเปล่าหรือว่าจะกินแค่เปลือกอ๋อกินไส้ใน อือหือโอ้ยมันกรอบนะนั่นน่ะ มันกรอบนะนั่นน่ะ โอ้กรอบด้วย อืม มีความสุขใช่ไหมมีพ่ออยู่ข้างๆกลัวเหรอ อยู่อยู่หลังเมน <laughs> กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวมีคุณพ่ออยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัว แหมไม่มีผีมีเผลออะไรที่ไหนหรอก ผีเขาแค่ก็มาดูด้านข้างๆ อืม แค่พักกลางวันกลางคืนเดี๋ยวพ่อจะพาไปบ้านใหม่ละ นี่ กินดีมากๆครับ ดูครับ สายกิน เลือกสมุนไพรเองหากินเองได้ นี่ โอ้โห เมื่อมีพ่อมาอยู่ด้วยก็กินดีครับ อืม ตอนที่ควานหลายมา นั่นก็จะแอบหลับนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้มาหาก็จะแอบหลับยืนแอบหลับอยู่ ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่ มาถึงก็จะกิน แล้วก็ยืนแอบหลับ พอควานหลายลงมาหาปุ๊บ ก็เริ่ม กินได้อีกนะครับ ก็ ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ถึงว่า ไม่หมาน แต่ว่าท้อง ตึงตลอดนะครับ ขอบคุณครับ